เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ
わ。
สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ
お姉ちゃんは
วันนี้เราอยู่ใน Dragon raja rerise นะครับ
すごく綺麗な人だった。
วันนี้มีคนถามบอกว่าตั๋วดองกิจกรรม
私よりずっとね。
limited เนี่ยตั๋วเนี้ยครับของเอลิเนี่ยเราสามารถดองไปเปิดตัวใหม่ได้ไหมดองได้นะครับ สามารถดองได้นะก็อย่างเช่น เราก็ซื้อทิ้งไว้70 โล 70 โลใช่ไหมครับ ก็แต่ละกิจกรรมไป ตัวละครที่ควรจะดองแล้วเปิดก็คือไมนะครับไมเซฟนอกนี่นิยมสุดมากสุดแล้วตัวที่4อะครับ เลขคือการเรียงไทม์ไลน์เอลิตัวแรกต่อไปตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวที่4นะครับ ถ้าเกิดจะดองเปิดไมค์ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ แต่นี่มีแค่จะบอกว่าเซฟนอกมันดองได้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเซฟไทยมันดองได้หรือเปล่าก็ตัดสินใจดีๆแล้วกันนะครับ จะดองอะไรก็อันนี้มันเซฟไทยนะ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้านะครับผม ต่อไปคำถามคือเอลี่หลังจากหมดตู้ limited เนี่ยจะเข้าตู้ธรรมดาไหมเนี่ยตู้ธรรมดาตัวนี้
どうしたの？
<laughs> คือน้องเป็นตัว limited ยังไงก็ไม่เข้าตู้ธรรมดาอยู่แล้วนะครับอ้างอิงจากเซฟนอกนะเซฟไทยไม่รู้เหมือนกันครับแต่ถ้าเซฟนอกตัวจบ limited เสร็จมันไม่ได้เข้าตู้นะก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อย่างที่บอกครับถ้าจะเล่นน้องตอนนี้ก็เปิดไปเลยไม่ต้องไปรอครับไม่ต้องไปรอ แต่ว่าตัวน้องต้องเปย์นะถ้าไม่เปย์ก็มีเคยบอกวิธีทำแล้วว่ามันก็ได้3ดาวแต่ก็เก็บเศษจากคฤหาสน์เนี่ยครับ คฤหาสน์บ้านเราอ่ะเราก็เข้าเนี่ยบ้านเพื่อนไปเรื่อยๆหาเศษเอลิเก็บเอาก็ได้ครับ เนี่ยถามว่าวิธีนี้ดีไหมก็ได้แต่มันได้วันละ6เศษมัน หมีว่ามันนานมากเลยนะเว้ยคือหมีจะบอกว่าหลังๆมันใช้ที240เศษอะไรเงี้ยเพื่อนๆจะเก็บทีละ6เศษนี่เราเลิกกันไปก่อนหรือเปล่าเพราะนั้นตัวเอลี่หมีแนะนำให้เปย์ดีกว่าครับดูอย่างชูดิ180ดูดิ หมีว่าหนักครับ ถ้าคิดจะเล่นเอลี่ก็เปย์เหอะ <laughs> รอหมีว่าน่าจะเลิกกันไปหมดแล้วแหละ 3-4 เดือนอ่ะโอ้โห จบไปส่วนเอลี่เข้าตู้ไหมตั๋วดองกิจกรรมดองได้ครับแต่เซฟไทยไม่ทราบนะถ้าจะดองก็ระวังดีๆแล้วกันนะเกิดเขาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาก็เจ็บแน่นอนนะครับ โอเคจบเรียบร้อยครับต่อไปเป็นในส่วนสรุปใหม่นะครับ3ตี้ที่คนนิยมตอนนี้มีทีมอะไรบ้างอันนี้คือทีมไฟที่หมีเล่นตอนนี้คือหมีพยายามลองเปลี่ยนลองไม่รู้กี่ทีแล้วตีกับทีมซีซ่าพลังพรเนี่ยสรุปยังไงก็มนุษย์ลุง2แล้วก็เป็นในส่วนตัวหลักแทงแล้วก็ชู แล้วก็คู่กับน้องจอมบุญการเนี่ยครับเนี่ยอันนี้หมีเล่นอย่างเงี้ยก็สูสีกับทีมซีซ่าอยู่นะ แต่ถ้าทีมลูมินัสก็สูสีอยู่แต่ว่าออกทางแพ้มากกว่าเพราะลูมินัสมันเข้ามาลวงนะครับวิธีสู้กับทีมลูมินัสให้เอาตัวชูกับจอมบุญการเข้ากลางครับมันจะไม่โดนตีก่อนเอามนุษย์ลงไปล่อเป้าถ้าอยู่ตรงกลางบางที โดนตีไปตายก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าลูมินัสมันจะเปิดกลางอยู่แล้วนะครับก็อาจจะตายก่อน มีตัวไหนดีบ้างก็อันนี้แนะนำก็จะมีตัว heal tank ที่ค่อนข้างทันอยู่มีตัวหนึ่งก็คือ น้องนอร์มานะครับเอานอร์มามาฮิวก็ได้นะ
了解しました。
แต่หมีไปลองแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยวะ <laughs> ก็อาจจะต้องดาวเยอะหรือเปล่าก็ต้องไปลองดูนะครับมีเอามนุษย์ลุงเนี่ยแหละเพราะว่าอย่างน้อย PVE หมีผ่านด่านง่ายมากเลย PVE นี่คือถ้าวางพิษเผานี่ตายเรียบเลยครับขอแค่แท้งยืนได้ผ่านยาวหรือว่าอย่างบางคน
さっさと終わらせるぞ。
complain อาจจะเอาน้องแว่นมาก็ได้ครับ นี่เอาน้องแว่นลงมา combo นี้ก็ได้ครับมันแล้วแต่
まずは行動計画を見せてちょうだい。
ถามว่ามีทีมที่ดีไหมก็หลักๆก็ทีมไฟก็เล่นกันอยู่แค่นี้แหละครับจะเอาเลแต่เลมันก๊อปท่าได้ก็จริงนะแต่ว่า damage เบากว่าตัวหลักเยอะแล้วก็ มันไม่ติด debuff นะใช้ท่าเหมือนแต่ไม่ติด debuff เหมือนกันหมีว่าถ้าไปเล่นเลไปเล่นน้องมนุษย์ลุงดีกว่าครับมนุษย์ลุงโหดกว่าก็ประมาณนี้แหละครับ
さっさと終わらせるぞ。
ทีมชูจะเล่นคู่กับเอลิก็ทำได้นะเอาเอลิมาเนี่ยอยู่อย่างนี้อีกตัวหนึ่งก็โหดดีนะ
私が敵を食い止めてみせるわ。
อย่างนี้ก็ได้นะ แบบนี้จะเล่นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเอลิควรจะต้องขั้นต่ำคือ UR ขึ้นไปนะครับถ้าเอลิ3ดาวตีอย่างเบาเลยไม่เข้า เพราะว่าทีมเรามันก็เล่น damage หมู่อยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะชู มนุษย์ลุงแล้วก็จอมูลการหมู่หมดเลยแล้วก็เป็นเอลิก็ตีหมู่แต่เอลิจะช่วยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ฮิวก็ช่วยได้ครับเนี่ยจบแล้วสำหรับทีมไฟเปก็เล่นแบบนี้ก็โหดดี ทุกคน skill หมู่หมดตายหมดอะ หลักๆก็มีแค่นี้เองนะสำหรับทีมไฟนะครับเผื่อใครจะเล่นก็สามารถเล่นได้มีเอามนุษย์ลุงต่อเพราะหมีชอบ
さっさと終わらせるぞ。
พี่หมีช่วยตอบผมได้ไหมครับว่า rune ในเกม Dragon มันใช้พี่ rune อันไหนอะครับมันหลายอันมากเลยอะ
サークルイベントなんて大っ嫌い。
นี่จบไปส่วนทีมไฟนะเดี๋ยวซีซ่าเดี๋ยวมีไล่จาก top player ที่หมีตีมาเลยแล้วกันเอา top player ที่หมีสู้ด้วยมาเนี่ยแหละ ต่อไปเป็นส่วนทีมซีซ่าปกติก็ทีมเนี้ยครับสัก 90% เลยก็จะมีในส่วนตัวหลักเป็นแทงซีซ่าเอลิแต่เอลิต้องเติมนะ3ดาวไม่เก่งนะครับเอาขั้นต่ำมีว่า UR ไม่ก็5ดาวเลยแล้วก็โนโน่คู่มั่นของซีซ่านะครับแล้วก็น้องแว่นเหมือนเดิมน้องแว่นเอาไว้ฮิวไว้ล้าง buff ซีซ่าเพราะว่าจำเป็นนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวหาทีมลูมินะให้ส่วนใหญ่ซีซ่าเล่นอย่างนี้กันหมดเลย ทีมนี้ก็มีคนเล่นเหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยมากมายแต่ว่าเอลีต้องหนักครับทีมนี้คือ UR เอลีมันโอ้โหบอกจริงนะเอลีขึ้น UR ได้นี่เขาเป็นหนักพอสมควรสำหรับทีมนี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนทีมชูก็เนี่ยอย่างที่หมีบอกเนี่ยคนเขาก็ยังเล่นเนี่ยไอ้นะเลแล้วก็คู่เอลีเลน่าจะกอบชูยิงไฟ2ทีแต่มันไม่ติด debuff เนี่ยแหละ แล้วก็เอลีไล่สับแต่เอลี3ดาวนะครับ ก็ลองดู ต่อไปส่วนทีมลูมินัสก็นี่เลยก็เล่นเนี่ย top player ก็เล่นกันเหมือนเดิมเนี่ยลูมินัสกับเอลิบางคนแม่งก็บอกว่าอะไรนะบอกว่าเฮ้ยลูมินัสใครเขาลงคู่เอลิโอ้ตายแล้ว top 20ใส่ทุกคนมียังงงอยู่เลยคนที่บอกว่าลูมินัสไปคู่กับเอลินี่มันคือยังไงวะเนี่ยแสดงว่า top save ที่เล่นกันอยู่นี่คือเขาเล่นพลาดใช่ไหมเขาผิดใช่ไหม ต่อไปคือลูมิงเจอร์แล้วก็น้องแว่นนะครับเดี๋ยวให้ดูนะเขาเล่นกันอย่างนี้ไหมเห็นนะ เอลิคู่กับลูมินัสหมดอะครับไม่มีเอลิไปคู่เอลิคู่กับซีซ่าน้อยกว่าเยอะเอลิคู่กับลูมินัสเยอะ เห็นนะ เอลิคู่กับลูมินัส คือ ถ้าไปคู่กับเลเนี่ยลูมินัสก็ตี2ทีใช่ไหมตี2ทีคือตรงกลางตายแน่นอน2ตัวครับแล้วก็ถ้าไม่ตายก็โดนเอลิสับหมูตาย ยังไงก็ตายครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือคอมเพนที่คนนิยมมากสุดแล้วที่ตั้งแต่เล่นมาก็เป็น ก็เหมือนตอนที่หมีบอกตอนแรกอะตอนนี้ก็ยังเล่นกันเหมือนเดิมครับยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ประมาณนี้แหละครับโอ้ top save 7 ล้านแล้วเอาเรื่องเขาจะรีบปั้นกันไปไหน
サークルイベントなんて大っ嫌い。
เดี๋ยวมีสรุป 3ทีมให้ฟังสำหรับหมีนะ
私、一人。
ถ้าเป็นเรื่อง PVE ทีมไฟโกงสุด PVE คือการผ่านด่านไต่หอเพราะว่าถ้าเรายิง stack พิษใช่ไหมครบหมดชู ปลาแผดเผาแล้วก็เป็นส่วนจอมมุงการ เพิ่มไฟเผา ขอแค่อย่างเดียวคือแท้งเรายืนเราไม่ตายครับมันก็ติดเผาอะ turn นึงก็ครึ่งหลอด2ทีก็ตายหมดแล้วเพราะนั้น PVE อันนี้ทีมไฟอะให้เบอร์1เลยแต่ว่าทีมไฟ PVP ให้แค่ระดับแค่ A นะ คือตอนนี้ที่หมีเล่นมันก็สูสีกับทีมซีซ่าตลอด สูสีก็คือให้ tier A ทั้งคู่เลยกับซีซ่ากับทีมไฟสูสีแต่ว่าทีมซีซ่าจะตีบอส1-1แรงที่สุด ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับก็สรุปอีกทีหนึ่งคือลูมินัสถ้าเป็น PVE ให้แค่ PVP เอ้ยให้ PVE นะให้แค่ tier A แต่ถ้าเกิดเป็นทีมลูมินัสคู่กับเอลินะอันเนี้ย PVP ให้ tier S เลยเพราะอ้างอิงจาก top save เขาก็เล่นกันแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละเผื่อใครมาถามอะไรก็ไม่ต้องไปพูดคุยและเปลี่ยนได้ครับสำหรับ Dragon raja rerise นะครับหรืออยากให้ทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาบอกได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนแล้วเจอกันนะครับ